อันนี้ก็เป็น ที่เก็บกระดูกของคุณแม่นะครับผมนี่ครับกำลังทำ
แล้วจุดมาม่วยบ่
ดิ้งโบ
จุดมาม่วยว่า
มามวยทำไมเนาะ ก็มวยดอกเนาะ
ในตัว
อย่างละดอก
คนละ คนละ คนละดอก
นี่ก็เป็น ที่เก็บกระดูกของแม่นะครับผม
ยะอันนี้เอาอันนั้น น่าไปแอบเรียนที่
นะ คนเยอะมากเลยครับผม
เนี่ยนะ
ถ่ายทำนะนะก็ถ่ายกรุงเทพ ไอ้เอามันเอาจุนมันเอาไม่ฮะ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องไมค์แฟมิลี่นะครับผมนี่ก็
สวัสดีครับแบงค์สวัสดีครับ
มาหาพลายแบงค์นะครับผม
สวัสดีครับ
ยังตก อ้วนอ้วนอ้วน แฟนของน้องไม้นี่ก็พ่อควานครับผม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้แบงค์ดีใจนะครับ วันนี้โอ้
อ้วนมากเลยครับผมกำลังตกมันครับดู
ครับวันนี้พ่อตามาเยี่ยมนะครับ พ่อตามาเยี่ยมนะครับโยกดีใจใหญ่แล้วโยกใหญ่แล้ว วันนี้พ่อตาเอาสับปะรดมาฝากด้วยนะครับโอ้ดีใจใหญ่เลย
นี่ครับ ขมับไหลเต็มเลยนะครับผมอ้วนมากนะครับขนาดอยู่บ้านนะครับผมเนี่ยอ้วน
สับปะรดพัทยานะลูกสวัสดีครับพี่สวย ครับก่อนลูกครับดีใจไหมลุงดีใจไหมลุงดีใจไหม โอ้เตะกระดงอย่างนี้เนาะเอา
<laughs> สูงจากเมตรในบูโลงสั่ง
ไหน
5 เมตรครึ่งบ่
5 เมตร5 เมตร 50ครับ
5 เมตร 50
5 เมตร เราฟังลงไปอีกก็เมตร 50เหมือนกัน
มือหอดบ่
บ่ฮอดแต่อนาคตกับบ่รู้จะอาจจะรอฮอด
แต่ถ้าว่าถ้าอนาคตหอดอยู่เพราะว่ามันโตใหญ่ขึ้น แม่นเพราะว่าต้องดันขึ้นเนาะ
ครับก่อนยิ้มก่อน ยิ้มก่อนยิ้ม เอา
ต้องดันขึ้นตอนนี้ก็แบงก์ก็อยู่ที่บ้านอาเงยนะครับผม
ดูมันยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มดีใจดีใจยิ้ม ดีใจ
ข้าวก็สวยนะครับลูกเขาง่ามเรียบูเนาะ
งามอยู่งาทับของมันหรอ
ข้างหลังนู้นข้างหลังนู้นก็เป็นหญ้าที่ปลูกไว้ใช่ไหมครับผม
บ่หญ้าย่ายเพิ่น
บ่ หญ้าแบงหมดแล้ว
หญ้าแบ่งหมดแล้วครับ หญ้าแบ่งกำลังหาสื่อนะครับกวานสื่ออยู่ช่วงนี้ สื่อกับประท่านเขา
อันนี้คือบ่ฝังดินบู
สิเทปูนอีก
โอ้
เทปูนเข้าไปอีก
นี่ครับพลายแบงค์อ้วนมากนะครับ ผม มาอยู่บ้านแต่ก็ยังอ้วนอยู่นะครับ ผมอู้ตันเลย
2เดือนแล้วนะครับจังไรนี่2 เดือนแล้วนะครับยังไม่หยุด
2 เดือนแล้วครับไหลนะครับแต่ว่าไหลขมับแต่ว่าไม่ได้ไหลตรงอวัยวะเพศนะครับ ผม
<laughs>
เพราะว่ายังไม่ออกขนาดนั้นนะครับ ผม
แต่ไหลนี่อาบแก้มดีขนาด
แฟนของน้องใหม่นะครับ น้องใหม่ก็ 90% ครับ เหลืออีก 10%
10% มา90%เลย
เพราะว่าไอ้ตอนเฮามานี่จับนมมันบ่ให้จับเด้
เจ็บแล้วเจ็บ
มันเจ็บ
เจ็บแมน
รับรองได้ น่าจะ12มาได้4 เดือน
4 เดือนแล้ว4 เดือนถ้ามันเจ็บถ้าจับนมอะไรนี่เจ็บั
ม นอยู่มันลูกสองบ่อยู่กลางเด้ลูกสองอยู่นี่ก่อน
แมน
แล้วบัดนี้จับไปปุ๊บบีบปุ๊บโอ้งอโตเลย
เออเจ็บ เจ็บ
มันขึ้นแค่นี้เองกำลังขึ้นซ้ำ น้อยๆแต่ว่าก็มั่นใจอยู่ มั่นใจว่ามันมาแล้วล่ะ นี่ก็พอพลายแบงค์นะครับ ผมก็มาอยู่ที่มาบ้านเฮาได้จักเดือนหรือ
2 เดือนแล้ว
2 เดือนแล้วบ่อุ้ยฮอดบ่
เดือน เกือบ2 เดือนนะ ก็ย่อยมาตั้งแต่อยู่ในวัดพุ่นเลยเนี่ยย่อยออกมาแต่ในวัดอ่ะเอาขึ้นค่าย่อยมาเลยเนาะ2
บ่
เดือนอ่ะ ย่อยก่อนอยู่พุ่นก็2 อาทิตย์แล้วก็เอามาบ้านอีกเท่าไหร่แล้วมันก็2 เดือนแล้วเนาะ
เออแมนแมน
2 เดือนแล้ว
ก็มาหาแบงค์ครับ วันนี้มีโอกาสนานๆได้มาครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาเยี่ยมนะครับดูครับโรงช้างสวยนะครับ ผมนู่นโรงช้างของแบงค์สวยเลย ฝากกดไลค์กดแชร์
จะขึ้น
Subscribe ให้ด้วยนะครับพลายแบงค์
ก็จะขึ้นวันที่ 7
ที่ 7 อ๋อ
ขึ้น เดือน
นี่สิเทโอบข้างๆบ่เรื่องอะไรอีก
เทโอบอีก
ก็พลายแบงค์ก็มีช่องนะครับผมพลายแบงค์แฟมิลี่นะครับผมพลายแบงค์แฟมิลี่
ครับผม ครับ
อ้วนมากนะครับ ผมนานๆจะ
ฝากเข้ามาติดตามด้วยนะครับ
ได้มาถ่ายนะครับ เพราะว่าวันมีโอกาสได้มาบ้านเนาะ นอนดีแล้ววันนี้ลมสบายสบาย ฝนตกกับบ่เป็นหยังแล้ว นี่ครับพลายแบงค์ของอ้วนมากนะครับ ตกมันได้2 เดือนแล้วครับแต่ว่าขมับยังบวมแห้งเนาะเออบ่จอยไหมยังเต็มบึกคือเก่าบ่ลงเลย
เออ บ่มีลงโตเลย
เอาใส่ตัวไหลอยู่ตรงใดล่ะ
นี่ไง ไรยังไม่มี ท่านผู้ชมนะครับ <laughs> ไร3 ชั่วโมง
แต่เงียบไปดีเด้
ไหลมาเกือบชั่วโมงแล้วนะครับ
ตอนนี้เงียบเงียบแห้งเงียบ ก็
2 ชั่วโมงก็ไม่ได้สักตะกร้าก็มีนะครับแต่ก็เฮ็ดจะได้กับไล่
ไล่ไปไล่ไปไล่เรื่อย
จนที่พ่อแล้วเนาะจะย่างหนี3 เดือนแล้วเด้ย่างหนีออกเดียว แม่บ้านก็ว่าเดี๋ยวก่อนครับว่าเดี๋ยวก่อน เขาหนหวยโอ้หนหวย
นี่นะครับอ้วนมากๆเลยนะครับ ผมตกมัน แต่ว่ายังมาอยู่บ้านแต่ก็ยังอ้วนมากๆเลยนะครับพลายแบงค์นะครับ ผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมพลายแบงค์แฟมิลี่นะครับ ผม ก็อยู่ที่นี่ครับสุรินทร์ครับบ้านอาเงยนะครับ ผม วันนี้ได้มาเยี่ยมนะครับ ผม มาหานะครับเป็นแฟนของน้องใหม่นะครับ ผม ก็น้องใหม่ก็เปอร์เซ็นต์ที่จะได้น้องเยอะมากครับ เปอร์เซ็นต์ครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอตัวจบคลิปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดติดตาม สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ช่องพลายแบงค์ด้วยนะครับ เข้าไปติดตามด้วยนะครับ
ครับผม โอเค
ขอบคุณครับ